บ้านหลอกลวง พ่อหลอกลวงคุณนอนได้แล้วนะ One, two, one, two, three,
หน่วยนี้ก็คือทองหล่อภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลงอีกหนึ่งหน่วยนะครับที่ช่องเรา ได้นำภาพประกอบแล้วก็คลิปบางส่วนนะครับมาจะทำเป็น เรื่องราวเล็กๆน้อยๆแล้วก็รวบรวมเป็นอีกหนึ่งหน่วยหนังกลางแปลงนะครับไว้ที่ช่องของเรานะครับ ซึ่งในปัจจุบันปี 2567 นี้นะครับ ก็มีรวบรวมแล้วกว่า 400 หน่วยขึ้นไปแล้วนะครับ ซึ่งก็จะได้ว่าเป็นช่องหนังกลางแปลงนะครับ ที่มีหน่วยหนังนะครับมาอัปเดตแล้วก็ลงรูปภาพแล้วก็คลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ทางเจ้าภาพแล้วก็เจ้าของหน่วยนะครับเป็นสื่อกลาง ในการติดต่อว่าจ้างนะครับสำหรับ แฟนๆหนังที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงนะครับ ซึ่งหน่วยทองหล่อภาพยนตร์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยนะครับที่บรรจุไว้ที่ช่องของเรานะครับ ซึ่งเป็นหนังอยู่เขตจังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่งใน เขตเพชรบุรีนั้นก็มีหนังกลางแปลงกันหลายหน่วยนะครับหน่วยเล็กหน่วยใหญ่ ก็มีมากมายนะครับ ทั้งระบบฟิล์มระบบดิจิตอลนะครับก็ ลองกดเข้าไปค้นดูที่ช่องของเรานะครับก็มีหลายหน่วยจริงๆนะครับ ซึ่งหน่วยทองหล่อภาพยนตร์นี้ก็เป็นอีกหน่วยหนึ่งนะครับที่ยังรับจัดฉายภาพยนตร์อยู่ในปี 2567 นี้นะครับ ซึ่งแฟนๆหนังกลางแปลงนะครับที่อยู่แถบเพชรบุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงครับอยากจะหาหนังสักจอนะครับไปสมโภชในงานต่างๆของท่านนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับทองหล่อภาพยนตร์นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับก็โทรที่เบอร์นี้นะครับ ก็มีหนังหลากหลายรูปแบบก็ ลองไปปรึกษาหารือกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบฟิล์มระบบ ดิจิตอลนะครับทางทองหล่อภาพยนตร์ก็ ยังพอจะ รับฉายกันอยู่นะครับ ซึ่งเป็นแฟนหนังกลางแปลงตัวจริงนะครับก็ อยากจะหาหนังก็อย่าลืมนะครับทองหล่อภาพยนตร์จังหวัดเพชรบุรีนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบการนำเสนอช่องของเรานะครับเป็นช่องเล็กๆนะครับ ไม่ได้มีรายได้อะไรมากมายนะครับก็กดติดตามกดแชร์กันหน่อยนะครับเพื่อเป็น แรงใจให้ทางทีมงานของเรานะครับจะได้หาข้อมูลหนังต่างๆนะครับแล้วก็ นำมาทำเป็นคลิปลงไว้ที่นี่ให้ได้เยอะที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้ ของทองหล่อภาพยนตร์จังหวัดเพชรบุรีก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ